สวัสดีครับวันนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะ รีวิว แกะกล่องดูของด้านในไม่มีการประกอบแต่อย่างใดนะครับกับ Hanshin Tiger นะฮะ ก็ตัวนี้ก็เป็น Limited Edition เช่นเคย แล้วก็เป็นรถ ของทีมเบสบอลมาในรูปแบบของ Body Hot Shot รหัสจะเป็น 94688 นะครับ เดี๋ยวเราก็มาเปิดดูด้านในกันเลยนะฮะ ตัวนี้เป็นตัว Limited ที่ขายที่ญี่ปุ่นนะครับ ไม่มีการออกมาขายด้านนอกแต่อย่างใดนะฮะ แล้วก็ ตอนนี้ก็หายากแล้วนะครับ นี่ก็สิ่งที่เราจะได้นะฮะ ก็จะเป็นชุดเฟือง MS ตูดขุ่นเห็นปะ แสดงว่าเก่ามาก ถ้าปัจจุบันเป็นตูดใส ล้อโดนัทสีเหลือง body สีดำ ชุด part สีเหลือง อ่ะ แล้ว ถ้าใครดูคลิปก่อนหน้านี้ก็จะเป็นแบบว่า เอ๊ะ มันมีไอ้นี่ด้วยนี่ Hot Shot สีส้ม part ส้มนะฮะ ใช่ มันมีเป็นทีเบสบอลเหมือนกันนะ แต่เดี๋ยวแปะไว้ที่ท้ายคลิปแล้วกันนะใครเพิ่งดู อ่ะ สวิตช์เขี่ย center สวิตช์เขี่ยนะฮะ ล้อไม่ใช่คาร์บอนเดี๋ยวไปเป็นล้อดำ5ก้านล้อโต ชุดสติกเกอร์ นะ สติกเกอร์ออกแบบเดียวกันเลย เปลี่ยนแค่ตัวปีก สีเหลือง เปลี่ยนแค่ตัวสีเหลืองกับโลโก้นะครับ ตัวนี้รหัสติดกันได้นะ มันเป็น 94687 94688 นะฮะ ส่วนใครยังไม่เคยประกอบโครง MS มีอยู่ playlist ของ Mini 4 Basic นะฮะ ประกอบโครง MS อันนี้ก็ไม่มีอะไร เป็นคู่มือการประกอบเฉยๆ ก็ประมาณนี้นะ ทำไมถึงไม่ประกอบ เพราะว่ายืมเขามารีวิว อยากให้เพื่อนๆได้เห็นว่า นอกจากรถในตลาดเนี่ยก็จะมีรถ limited หลายอัน บางอันเราก็ไม่เคยเห็น ก็จะเห็นในช่องนี้นะฮะ คลิปนี้มีความยาวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณไวรัส mini 4wd นะฮะ สปอนเซอร์หลักของเราจำหน่ายรถและอะไหล่ทามิย่าเลือกชมเลือกช็อปได้ มีส่วนลด 15% สำหรับใครที่เข้าไปที่ลิงก์เพจใต้คลิปแล้วทักว่าบอกว่าตามมาจากช่อง White Cat นะฮะ จะได้ส่วนลดนะตรงนี้ไปนะครับ สามารถสนับสนุนช่องด้วยการดูโฆษณาหรือว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะฮะ การสมัครสมาชิกจะมีคลิปพิเศษที่เฉพาะสมาชิกเป็นคลิปการทำรถแบบละเอียดเข้าไปดูได้เลย นะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ